สวัสดีค่ะ มาเจอกับเราซื้อดาวอีกแล้วนะคะ ปกติคำว่าห่าวเรารู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามันแปลว่าดี ซึ่งมันเป็นคำคุณศัพท์ แต่วันนี้มีขั้น advance กว่านั้นอีกค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูเรื่องเสียงก่อนนะคะคำว่าห่าวออกได้2เสียงค่ะ ก็คือห่าวและเห่าเสียง3และเสียง4ค่ะ ถ้าห่าวอยู่ข้างหน้าคำกริยานะคะ ก็จะแปลว่าดี แต่บางตัวก็แปลตรงตัวไม่ได้นะคะ เป็นงงเลยสิ งั้นเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ好吃กินดี หรือแปลว่าอร่อยค่ะ好听ฟังดี หรือแปลว่าไพเราะ好看ดูดี หรือแปลว่าสวยนั่นเองค่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอแทรกคำตรงข้ามกับคำว่าห่าวนะคะ ก็คือคำว่าหนานค่ะ หนานที่แปลว่ายากนั่นแหละค่ะ เช่นหนานชื่อกินยากก็แปลว่ามันไม่อร่อยค่ะ หนานทิ้งฟังยากก็คือมันไม่เพราะเลย หนานขั้นดูยากแปลว่าอะไรเอ่ย ไม่สวยหรือขี้เหร่นั่นเองค่ะ นี่แค่ข้อแรกนะคะ ไปดูข้อต่อไปกันดีกว่าค่ะคำว่าเฮ้าถ้าอยู่ข้างหน้าคำกริยา ความหมายจะเปลี่ยนค่ะ จะแปลว่าชอบทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งมันได้ทั้งความหมายบวกและความหมายลบเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเฮ้าเฉวย เฮ้าเฉวยแปลว่ารักเรียนค่ะ เฮ้าชื่อเฮ้าชื่อแปลว่าตะกระค่ะ เฮ้าเจิงเฮ้าเจิงหมายถึงว่าเป็นคนที่ชอบแข่งขัน และคำว่าเฮ้าโต้เฮ้าโต้หมายถึงชอบสู้กันค่ะ หมายถึงว่ายังไงก็ต้องเอาชนะให้ได้อย่างนั้นเลยค่ะ ไปดูข้อต่อไปกันนะคะคำว่าหาวถ้าอยู่ข้างหน้าคำคุณศัพท์ ตอนนี้มันจะกลายเป็น adverb ค่ะ ซึ่งแปลว่ามาก เช่นหาวเพี้ยวเลี่ยงหาวเพี้ยวเลี่ยง สวยมากหาวเขออ้ายหาวเขออ้ายน่ารักมากหาวไขว้หาวไขว้เร็วมาก ทั้งนี้สามารถเติมน้ำเสียงลงท้ายได้นะคะ เช่นหาวเพี้ยวเลี่ยงอ่ะหาวเขออ้ายอ่ะหาวไขว้อ่ะนอกจากนี้ยังมีคำว่าหาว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 ซึ่งจะวางไว้อยู่ข้างหน้าคำกริยาค่ะ จะแปลว่าตั้งใจทำอะไรให้ดีๆค่ะ เช่นหาวหาวฟู่ฉีหาวหาวฟู่ฉีตั้งใจทบทวนให้ดีๆหาวหาวชื่อฉีหาวหาวชื่อฉีพักผ่อนให้ดีๆหาวหาวชัวว่าหาวหาวชัวว่าพูดจาดีๆหน่อย และสุดท้ายนะคะหาวหาวกงจั่วหาวหาวกงจั่วตั้งใจทำงานนะ และสุดท้ายนี้นะคะ ถ้าคำว่าหาวเป็นคำตอบหรือนำหน้าประโยค ตรงนี้เราต้องฟังให้ดีๆนะคะ เพราะมันสามารถแปลได้ว่าเห็นด้วยก็ได้ค่ะ ชื่นชมก็ได้หรือเป็นการจบบทสนทนาก็ได้ค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นการประชดประชันได้อีกด้วยค่ะ เช่น好就这么办ได้ทำตามนี้เลย好了不要再说了พอแล้วไม่ต้องพูดแล้ว 好，这一下可麻烦了 เอาแล้วไง รอบนี้วุ่นวายแน่ เห็นไหมคะคำว่าเห่าไม่ได้แปลว่าดีอย่างเดียว ยังมีอีกหลายคำเลยนะคะ ที่มีความหมายนอกเหนือจากตำราที่เราเรียนมาค่ะ เพราะฉะนั้นอยากพูดจีนคล่องต้องออกจากตำรา เพจเราจะทำให้คุณพูดภาษาจีนได้อย่างเป็นธรรมชาติแน่นอนค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย